สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวยูทูบทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมา นี่ดูวิว นี่คือที่ประจำของเรานะ มีขยะโทษ โอ้ย สวยนะคะ แต่ว่ามีตึกดำๆนั่นน่ะ มุม เอ้ย ซูมมันเห็นไม่ค่อยชัดนะ เดี๋ยวลองซูมก่อน โอเค เราก็ได้ซูมแล้ว เหมือนอยู่ใกล้มากเลยนะ บอกตรง นี่ ธนาคารนะคะ ธนาคาร นี่คือหน้าตาของข้างล่างนะคะ อุ๊ย มีกรงอ่ะ ก็นี่นะคือสถานที่ที่เราออกกำลังกาย ใครเราเพิ่งกลับจากโรงเรียนนะ ก็จริงๆเรารวบหน้ามา เนี่ย เรามันยุ่ยอ่ะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะ ก็โอเค เห็นกระจกกันไหมเอ่ย กระจก เห็นไหมเงาของวิวนะคะ ก็โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย